ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติ ในการพัฒนาการเรียนรู้การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ตามบริบทสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ มีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ และสำนึกในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม เคารพผู้อื่น และพร้อมดำรงชีวิตในฐานะพลโลก ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ มีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ตามความสนใจและความถนัด โดยเลือกใช้วิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายอย่างเหมาะสม และสามารถสะท้อนและประเมินผลการเรียนรู้ของตนเองได้อย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา สถานศึกษาดำเนินการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม โดยเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนทั้งภายในและภายนอกมีส่วนร่วมอย่างรอบด้าน สะท้อนถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ สถานศึกษากำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โดยดำเนินการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมจากครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีระบบติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานอย่างโปร่งใส พร้อมนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอกมาปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารส่งเสริมความร่วมมือและความรับผิดชอบของครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน และเปิดรับข้อคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายอย่างรอบด้าน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาจัดทำและดำเนินแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างความรู้ ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแกและคุกคาม โดยสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษาดำเนินการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งส่งเสริม สนับสนุน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อ อุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการใช้สื่อและอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการประเมินผลการใช้เทคโนโลยีสื่อและอุปกรณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปปรับปรุงให้สอดคล้องกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และเหมาะสมต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียน มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทของสถานศึกษา และมีการซักซ้อม รวมถึงปรับปรุงมาตรการความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความพร้อมในการดำเนินงานทุกด้านอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษาจัดสวัสดิการและโภชนาการที่เหมาะสม มีสถานที่รับประทานอาหารและห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพด้านสุขภาพและความปลอดภัยสำหรับผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีการตรวจติดตามและเฝ้าระวังสุขภาพ รวมถึงมีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค มีมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันอุบัติภัย รวมทั้งมีการซักซ้อมขั้นตอน การรับมือภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และมีการปรับปรุงแนวทางการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องตามบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรอง ส่งเสริมแก้ไขปัญหา และส่งต่อเมื่อจำเป็น เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม และครอบคลุมทุกมิติ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสิบ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีฐานข้อมูลที่สนับสนุนการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก โดยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ ผ่านการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนอย่างเหมาะสม รวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการดำเนินงานร่วมกันเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจและความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมบูรณาการที่ส่งเสริมเจตคติที่ดี โดยคำนึงถึงความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน รวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลายเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมีส่วนร่วมของผู้เรียนและผู้ปกครอง ใช้ระบบสารสนเทศในการติดตามผลรายบุคคล พร้อมให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อพัฒนาตนเอง และใช้ผลการประเมินเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสม ทั้งในระดับรายบุคคล และรายกลุ่มพร้อมรายงานผลให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ